ซีโรรากราบลงหน้าตักท่านแม้นเสียงนี้ที่ดังควังรำคาญ โปรดประทานโทสาได้ปราณี ศีลจะดีเพราะมีธรรมค้ำเป็นฐานเชิดดวงมาให้ผ่องผุดวิสุทธิสี ค่าของศีลจะนับถ้อยร้อยวาทีเกียรติจะมีเพราะท่านรู้ดูศีลเป็น เอาละพี่น้องครับ อำลาคารวาลอย แม่เท้าสมจีนพี่น้องครับ ในจากแรก ของการไหลรำภายใต้การนำของโนรา ชมดดักดูดนี่พี่น้องครับตื้อว่าเป็นลูกเป็นล้าน ศิลปินมากหน้าไล่ตาพี่น้องครับที่มากันขับขังสนั่นวันไหว จากแรกที่เจ้าไปได้รำพี่น้องครับพบกับเยาวชนคนสงขลา ผู้มาความสามารถอีกฐานหนึ่งพี่น้องครับ รอยยิ้มเสียงประมือดังๆตีที่ครับผม ตอนรับโนราพิษณุศิลป์อัศวินกระดูกอ่อนครับผม